ไปจ้างสาวน้อย การถ้าบ่ได้ก็คือบ่เอาวงอื่น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับผม เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง นะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ สิมีเรื่อง น่าตะลึงเหมือนกันนะครับ น่าตะลึงแล้วก็น่า ดีใจ เนาะ ดีใจกับ บอสโจดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งครับดีใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับแล้วก็เป็นที่น่าปลื้มใจ ภูมิใจ ที่ได้เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง นะครับเพราะว่าหยังนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ เจ้าภาพเนาะ คุณพ่อเล่า นะครับเอ้ยคุณลุงดีกว่าลุงดีกว่าพ่อดีกว่า เอาพ่อก็ได้ อืมเชื่อคุณพี่ไม่พูด เราหาสิบสามปีแล้วครับ อ่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ มาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หลังเวทีครับ จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หลังเวที นะฮะ ไม่มัด บ่มัดจำก็ได้ นะครับ ขอจ่ายเต็มเลยนี่ นะครับแต่บอสโจแล้วว่าโอ้ยบอบ่ต้องมันสิบ่มีกำลังใจมือไปแสดงมันสิบ่ได้จ่ายเงิน <laughs> เออ เออบอสโจแล้วก็เลยว่าจังซี่นะครับเพิ่นจะจ่ายเต็มครับเพิ่นสิจ่ายเต็มเลย เพิ่นท่านี่ผมจะบอกถึงเรื่องเล่า เจ้าภาพนี่เพิ่นท่า ท่าว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสิมาเล่นอยู่แถวๆนั้น แล้วเพิ่นก็ขี่รถไปจ้าง นะครับ โทรศัพท์สามเครื่อง เบิ่งแต่คลิป สาวน้อยเพชรบ้านแพงไล่เบิ่งเนี่ยละสามเครื่องบายมาก นำแล้วพอการใช้บัดเนี่ย อ่าเบิ่งคลิปพอการใช้เบิ่งคลิปยายไล่ไปเล่นอยู่ไส สภาพภูมิประเทศเป็นจังได เออ หม่องจอดรถอยู่ไสอีหยังจังไดก็เหมือนกันกับผมเห็นบ่ครับถามว่าบางเทื่อผมไปไล่นะฮะผมก็ไปไล่เฮ้ยมันดียังไง นะครับ มันก็ดีหม่องนี่แหละครับพี่น้องบางคนเนี่ยเพิ่นสิไป เพิ่นอยากสิฮู้ว่าหม่องนี่เออ location ตรงนี้เป็นอย่างนี้จอดรถอะไรยังไงมันก็ดีหม่องนี่แหละครับ มันดีครับ เออมันดีมันไม่ใช่แค่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้เปิดสร้างรายได้หรอกครับ มันเปิดบ่ได้ มันติดเพลงนี่ก็สิได้หยังตามร้านคงร้านค้า เออเขาก็ไปไล่ให้ก็ได้เบิ่ง location เออมันก็ได้ บรรยากาศอ่ะเข้าใจป่ะครับพี่น้องครับ บรรยากาศแล้วเจ้าภาพผู้นี้นะครับ เว้าเองครับป่าครับผมสิบ่จ้างคณะใด ผมสิตาจ้างแค่สาวหน่อย อืม มานี่บอสโจแล้วก็เลยว่า เอ้า สาวน้อยลำเพลินโชว์เด้ เอาพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งไปรับเชิญจังสิเอา แน่นอนอีหลีนะครับของแท้อีหลีภาคภูมิใจเลยว่าเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเขาสุดยอดอีหลี เอฟ ซี พ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ เออนี่แหละครับคือความฮักแพงครับ เออถ้าบ่มีคุณภาพ อ่าคุณภาพบ่ต้องตาโดนใจผู้บริโภค เพิ่นสินำมาเสียเงินจ้างเฮ็ดหยัง แม่นบ่ครับ อ่าถ้าผลงานออกมาไม่ดี เออมีหม่องตีมากก็หม่องชม ไม่ต้องตาโดนใจเขาจะมาเสียเงินจ้างทำไม ใช่ไหมครับ จ้างให้พี่น้องเบิ่งฟรีก็หลายครับ อ่า จ้างให้ เอฟ ซี ดูฟรีก็เยอะ หลายเจ้าภาพ จ้างสาวน้อยนะ เออถ้าไม่มีคุณภาพเขาจะมาจ้างทำไม ใช่ไหมครับ อันนี้เว้าถึงสำหรับคนที่เขาบอกว่าบ่ดีนะ สำหรับพ่อมาเป็น เอฟ ซี เขาหูอยู่แล้วล่ะ ว่าเพราะอะไร อืมทำไม อี ดี เอ็ม กับคักบอมุเจ้าว่า นะครับบึ้มบึ้มบึ้มเบ้ยนะครับประมาณ สี่ห้า นาที ก่อนเมื่อก่อนนี่ อ่า ถ้าผู้ใดอยู่ใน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 เพจ นะครับอืม นี่แหละครับคือความฮักแพงของ เอฟ ซี นี่แหละครับคือความ เขาเอ่นว่า เขาเอ่นว่าอย่างล่ะ ความภาคภูมิใจ อืม ทั้งทั้งที่ฟังอันนี้ น้องอุ๋งอิง คือคีย์แมนน้องอิงกับบอสโจเนี่ยคือคีย์แมนผมบอกแล้วนะครับ นี่แหละผมก็ถึงบอกว่าเฮาคิดบ่ผิด จ้าง วงไม่ก็จ้าง แต่ว่าเฮารับ ต้องเอารับเชิญพ่อโจน้องอุ๋งอิงพูดแล้ว นี่วงใหม่ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับพระ นางเอกก็คือ ป๋อมแปมนะครับเพชรบานแพงกับพระเอกฮอตดีนะครับ นี่ตามนี้แล้วก็จะมีการออดิชั่นด้วย จะมีการออดิชั่นศิลปินนะครับเริ่มจากจุดนี้ เดี๋ยวกะสิค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันแล้วก็ราคา สองแสนสอง ถึง สองแสนห้า สำหรับวงใหม่เลย นะครับจะให้มันบึ้มเท่ากับวงใหญ่เลยครั้งแรกมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้องคอยเบิ่งแย่งกันนะครับสำหรับวงใหม่ นะครับ โอ้ยผมเบิ่งแล้วผมก็ยังยิ้มน้ำลุ่งอยู่ได้ยังเนี่ย อ่าเข้าไปเบิ่งคลิปด้วยครับพี่น้องครับช่องผีมาเดียวก็มีช่อง อ่า สาวน้อย นะครับช่องใหญ่ก็มี อืมบอโจเลยถ่ายไว้ผีมาเดียวแล้วก็ถ่ายไว้โอ้ย ผมเบิ่งผมก็ได้ยิ้มน้ำไหม อืม สิบ่ได้ยิ้มนำจังไดเนาะ เรามักแบบเราคลั่งไคล้เห็นไหมเหมือนกันเนี่ยแต่ผมมีเงินผมก็จ้างคือกัน ให้ดูฟรีไปเลย มีอยู่แต่ว่ามันมีบ่ถึง คันมันมีมันก็จ้างบ่ได้ เพราะว่าคิวมันบ่ค่อยว่างอันนี้คือปีหกเจ็ดนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับอันนี้เจ้าภาพผู้นี้เนี่ยเพิ่นจ้างปีหกเจ็ดเนี่ย อ่าเดือนพฤศจิกาพี่มาเดียวก็เป็นคนเฮ็ดสัญญา นะครับโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย อ่ามาเว้าถึงความมักแพงมาเว้าถึง เขาเอิ่นว่า ความใจถึงของ เอฟ ซี นี่บ่มีพ่อโจบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งบ่จ้างบ่แม่นสาวน้อยบ่จ้าง คักบ่ เออก็บ่ฮักกันจริงถ้าบ่บ่มีคุณภาพเพิ่นสิจ้างเฮ็ดหยัง ฝากไว้ครับฝากไว้ให้คิดได้หลายสำหรับผู้ที่ว่า จังสั่นจังสี่เนาะโอเคมาอัปเดตงานครับพี่น้องครับอัปเดตงานกันหน่อยวันนี้อ่าผมย้ำตลอดแหละ วันที่เก้าครับอยู่บ้านโนนศิลานะครับผมตำบลโนนสังอำเภอโนนสังเนาะจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับจังหวัดหนองบัวลำพู เดี๋ยว น้องอิงก็จะไปใส่เสียงถ้าผมฟังบ่ผิดน้องอิงเว้าในมือสัมภาษณ์น่าจะใส่เสียงวันที่สิบสองแม่นบ่ ถ้าผมฟังผิดพี่น้องพิมพ์เข้ามาเบิ่งเด้อบ่บ่ไหนเสียหายหยังดอกเนาะเฮามาเว้าจากันแต่วันที่สิบแปดนี่ปล่อยเพลงอีหล่าครับเอิ้นฮักนางเอกน้อย นะครับวันที่ ยี่สิบแปดก็เป็นของพอนะครับของพ่อโจนั่นก็คือเพลง อ่ายืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับ อืม นางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ อืม <laughs> ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย โอ้ยสุดยอด ถึงสองเพลงนี่โศกเศร้าคักแล้วพี่น้องเอ้ยวันที่สิบก็อย่าลืมนะนี่แซมชนะชัยเพชรบ้านแพง cover ผลงานแรก ของแซมคือกัน อ่าผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขา เบ้ยเพลงนี้ก็มีแต่เพลงจับเจ็บเจ็บเจ็บเนาะเข้าท่าคักว่าผมก็มักเพลงแนวนี้นะ มันแบบมันฟังแล้วมันเพลินดีนะฮะ อ่าปล่อยเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่าลืม สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเท่านั้น ทางช่องนี้เท่านั้นกลุ่มปิดก็ยังมีคือเก่ากลุ่มปิดก็ยังมีคือเก่าครับหนึ่งวันเก้าสิบเก้าบาทสาวน้อยเป็นแฟนแฟนเพจสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับเดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่มีเรื่องราวดีๆเดี๋ยวมาบอกจากันสวัสดีครับ
ไปจ้างสาวน้อย การถ้าบ่ได้ก็คือบ่วงอื่น ถ้าถ้าเอาก็คือ เอาองค์หญิงกับพ่อโจนี่ไปนำ จังสิเอา
ต้องมีอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเท่านั้น
แมน
พันนั้นบ่ยอม
เออ
คืออยากได้สองคนนี้
เออก็คือ เออ แมนแมน
ใส่หน่อยอายุ